ไหมคะ
อะไร
อะไร
มานี่มานี่มานี่เลย
เรื่องหลานใช่ไหม หลานจะแต่งงานแล้วพี่จะว่าไง
จะว่ายังไงวะพี่ยังไม่รู้เลย
ยังไงเขามีมาพูดคุยอะไรกับเราบ้าง
มันก็มีแหละแต่ว่ามันคงไม่มีตังค์หรอกมั้ง
เอ้ยทำไมอ่ะ
ก็เอาก็ต้องสูงที่2 ล้านอ่ะ มันยังไม่มีตังค์หรอกมั้งถ้ามันมีมันก็คงจะยื่นเสนอมาเรียบร้อยแล้วมันคงจะกำลังรวบรวมเงินอยู่หรือเปล่า
คุยกันหรือยังคุยกับพี่ลงหรือ
ฮะ
แต่มันเรียกอะไรตั้ง2
ยัง
ล้าน 20,000 200,000ก็เอาไปเถอะ
คือเราเรียกสินสอดไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็เลี้ยงแต่จะเลี้ยงมาโตขนาดนี้มันก็ต้องแหมเอาทุนถอนไปให้แม่เขาหน่อยหนึ่งสิ ใช่ไหมฝ่าจะเลี้ยงโตจนถึงอายุได้27 28แล้วนะเฟิร์นอ่ะ
บ้าเหรอพี่ เกินแล้ว
นั่นแหละ28อ่ะ
อันนี้คือได้คุยอย่างจริงจังแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้คุยอย่างจริงจังก็พูดนี่แหละบอกเนี่ยการบอกไปด้วยเนี่ยฝากบอกไปด้วยถ้ามีตังค์เมื่อไหร่ก็2 ล้านก็เดินเข้ามาคุยแล้วก็นัดวันกัน
เงินสดอย่าง
ไม่ใช่นัดวันแต่งนัดวันจ่ายตังค์กูอ่ะ
เงินสดอย่างเดียว
เงินสดหรือเช็ค เป็นแคชเชียร์เช็คก็ได้
เด้งได้ไหม
เอาเขาเมื่อเอาขันหมากมาแล้วแคชเชียร์เช็ควางไว้มีเงินอยู่2 ล้าน
ไม่ได้ผ่อนจ่ายได้ไหม
แคชเชียร์เช็คใครเด้งเล่า ชื่อสลากเลยจตุรงค์บริบูรณ์เป็นชื่อลุงลงเลย แคชเชียร์เช็คแล้วเด้งล่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้หนูเป็นฝั่งเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าบ่าว
ครับ
6 เดือน 500,000 6 เดือน 500,000แบบผ่อนจ่ายได้ไหม
ผ่อนจ่าย นี่ลูกกูไม่ใช่รถโตโยต้า บ้าก็ต้องให้มันมีหลักฐานด้วยแต่ว่าก็เปิดโอกาสให้เขาคบกันแล้วอย่างหนึ่งที่สำคัญมันเป็นเด็กดี มันเป็นคนเงียบๆไม่เสนอหน้าไม่พูดมากไม่อะไรเขาจะเป็นคนยอมทุกอย่างแล้วเขาจะเป็น เขาเป็นหูเป็นตาแทนลุงลงได้แต่ก่อนเนี่ยไม่มีไอ้เคนอ่ะ เราก็เป็นห่วงลูก
เดี๋ยวพูดละ
เราก็เป็นห่วงลูกเวลากลับดึกๆดื่นๆเงี้ยเพราะว่ามันถ่ายรายการเลิกตี 1แล้วเราเนี่ยบางทีเลิกก่อนมัน ก็ต้องขับรถไปรับลูกบางทีบางวันมันไปไม่ได้อะมันไม่ได้ไปได้ทุกวันเงี้ยก็เลยพอมีมันปั๊บเราก็เลยสบายใจเรื่องนี้มันดีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องนี้
แสดงว่าเราก็ชอบเคน เราก็ชอบเคนด้วย
ถูกใจไหมคนนี้
มันก็กลัวพลาดแต่คนนี้แล้วไปเจอคนอื่นที่มันเตะเก่งๆเงี้ยมันต่อยลูกเราเงี้ยทำไงอ่ะแต่เนี้ยมันไม่โดนเนี่ยเผลอๆมันจะโดนไอ้เฟิร์นต่อยด้วย
แสดงว่าเรา
แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มแบบเปิดใจให้
นานแล้ว
เปิดแล้วแต่ว่าเอาตังค์มาให้2 มือ2 ล้าน
อันนี้คือเรื่อง
แสดงว่า
เรื่องจริง
คนจะมองว่าแบบว่าพี่ลงเล่นหรือเปล่า
ไม่ได้พูดเล่นเนี่ยนี่พูดหน่อยนะกล้องก็ไมโครโฟนเต็มไปหมดเลยถ้ามี2 ล้านเอาแคชเชียร์เช็คสลักชื่อจตุรงค์พลบูรณ์ แล้วเอามาเดินถือขันหมากมาปั๊บแห่มาเลยแห่มาลำมาเลย
คืองานโรงแรมไม่ต้องเข้าหม้อแกงหม้อได้เลยล่ะ
ไม่ต้องจัดใหญ่อะไรเลยแคชเชียร์เช็คมาแล้วเราลุงลงก็รับแล้วก็แห่กันไปแล้วมึงเอาลูกกูไป
ว่าเราก็โอเคแบบอยากให้แต่งงาน
พี่ลงกลัวไหมว่าถ้าเขาไม่มี2 ล้านแล้วเขาก็ไปจากลูกเราเลยอ่ะ
ก็แล้วแต่มันถึงเวลาถ้ามันไปไอ้เฟิร์นจะได้หาใหม่ไง แต่ว่าก็
ทำไม
ไม่อยากให้มันหาใหม่อะกลัวมันจะไม่ดีเท่าไอ้เนี่ย
หนังเราฉายสองทุ่มครึ่งตรงนะครับให้รีบเข้าโรงภาพยนตร์ด่วนเพราะมีการสับ
ลูกจะแต่งงานแล้วแอบรู้สึกใจหายยังไงบ้าง
เดี๋ยว
โทรศัพท์ด้วย
ลูกจะแต่งงานแล้ว
ถ้าใครไม่เข้าไปตอนนี้เดี๋ยวก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับ
ยัง
พี่ลง
ตอนนี้สองทุ่มหกนาทีแล้วมีการเก็บ
อยาก มีหลานยังคะตอนนี้
ฮะ
โทรศัพท์ด้วยนะครับ
อยากมีหลานยัง
ก็
ขึ้นไปแต่เนิ่นๆเลยเพราะเก็บโทรศัพท์หายนะแล้วใครที่ยังไม่ได้
น่า ลูกมันออกมาก็น่าจะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะประมาณนี้
รับอาหารใครอยากอยู่ข้างแนวด้านข้างเลยเขามีแจกให้อยู่แต่ใครที่แบบได้พวกเราอย่างเงี้ยแจกให้คนอื่นกินมากนะครับ
หน้ามันคงจะออกโซนญี่ปุ่นอ่ะ ก็คงจะ ถ้ามันมีก็คงจะรักมันมากกว่าเฟิร์นนะเพราะว่าลูกมันหลุดจากเราไปแล้วไงแต่หลานมันคงน่าจะอยู่กับเราอะไร
เชิญ ขึ้นไปชมภาพยนตร์ได้เลยนะครับฉายรอบสองทุ่มครึ่งแต่ตอนนี้มีการโทรศัพท์นะครับ
แต่ว่าก็อยากมีแล้ว
อยาก
ใครไปดูสามารถจะดูไม่รู้เรื่องนะครับเพราะหนังเขาจะเล่าตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลยนะครับ
เพราะว่า ถ้ามันหลุดจากนี้ไปแล้วมันจะกลายเป็นสาวแก่แล้วนะ
ก็อย่าลืม
ก็อยากให้มันเขาแต่งกันแหละ
ขึ้นไปดูเลยนะครับสองทุ่มครึ่งหนังฉายตรงนะครับ
อยากภาวนาให้มันมีตังค์เร็ว ให้มันมีตังค์เร็วแต่ว่าขอสิ่งเดียวอย่ามาโกหกเรานะไม่ใช่เอาตังค์ไอ้เฟิร์นไปให้มันแล้วมาแต่งลูกกูนะ
ทำไมถึงแบบ
คิดอย่างนี้
อยากคิดว่าแบบการแบบเรียกสินสอด
มันเป็นโบราณการที่ว่าอยู่ๆแล้วก็มันต้องมีฐานะก่อนลูกเราเนี่ยจะไปอยู่กับคนที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันไม่ได้
อ่า
ถ้ามันมี2 ล้านแต่ว่ามันการันตีว่ามันมีฐานะ ก็อย่างเงี้ยเราเป็นห่วงลูกเราเราไม่อยากได้ตังค์หรอกสุดท้ายแล้วพ่อแม่ทุกคนอ่ะจะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยใส่ข้อมือลูกไปคืนไปอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ
กี่ล้านก็ให้คืนอยู่แล้ว2 ล้าน
ใช่
อยากให้มั่นคงอยากให้มัน
พี่ ลงกลัวดราม่าไหมครับเพราะคนจะมองเรื่องตัวเงินมากกว่าเรื่อง
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยเพราะว่าทั่วไปเขาก็เรียกเงินกันทั้งนั้นอ่ะ แล้วมาด่ากูนี่ แล้วแต่มึงนะใครที่จะมาด่าว่าพ่ออะไรวะอยากได้เงินลูกทั่วไปเขาก็เรียกเงินนะ
เนียม
ธรรมเนียมใช่
แต่วัน นี้เราหมด
แต่สุดท้ายอ่ะมันดูที่จิตใจคนเราอะสุดท้ายเราผูกข้อมือคืนไปให้ลูกสัก 50,000
ให้การเงินนะ
ถูก500,000
ทำไมศูนย์หายไปเยอะจังเลยอ่ะ
พูดเล่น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 อยากให้มันมีฐานะแล้วมันมาตรงๆ
แสดงว่าวันนี้เราก็มองว่าลูกเราสามารถที่จะแต่งงานมีครอบครัวได้แล้ว
เขาแต่งหน้าได้หน้าแต่งได้นานแล้วนะ แต่ว่า ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเขาคงจะมีเหตุการณ์อะไรแน่ๆมึงว่านะเขาพูดไปแบบนี้นะแล้วยิ่งพวกเธอกระทุ้งด้วยนะ มันคงจะไปคุยกันแล้วเอาไงดีวะเคน เลยเคนก็บอกก็แล้วแต่เฟิร์นเฮ้ยเอางี้ดีกว่าเอาตังค์เฟิร์นไปก่อนเลยเอาไปแต่งงาน
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
อย่าให้รู้อย่าให้รู้
ถ้าไม่รู้ก็ไม่ได้
ถ้าไม่รู้ก็แปลโกหกไงโกหกเราก็แล้วแต่มึงโกหกได้มึงโกหกได้เมื่อไหร่ล่ะ นานไหมล่ะฝ่าจะเดี๋ยวกูจับได้นะอะไรเงี้ย
เขามาขอกู้เรา
ขอกู้เราไม่มีเราทำครัวลงไปหมดแล้ว หมดแล้ว
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณทุกคน
จริงๆเราให้เวลาไหม